เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการชนรถปกติยังไงมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วแต่มันเกิดการปะทะทางด้านอ่าการทำร้ายร่างกายแล้วก็มีการทางหอเปอะไรพวกนี้มันเล่นได้ครับ
ใช่มันเล่นไม่ได้ แล้วแล้วมันได้กระทืบมึงไหมแล้วมันได้สู้มึงปะตรงนั้นอะ
ยัง อ๋อมันไปสลบไงมาสองคน
ไม่ไม่ไม่หมายถึงลุมแล้วแล้วมันแล้วเขาได้สู้ปะ
มา อ๋อมากระทืบดิกระทืบกระทืบผม
เขาสู้ปะเขาสู้ปะตอนนั้นอะ
พอผม อะอะไรนะครับลุง
เขาสู้ปะเขาสู้ปะ
มันสู้ยังไงผมเขาผมยิงเขาไปผมยิงเขาแล้วทีนี้
อ๋อ
แล้วก็
อ่าก็ให้คน
อ่า
มาเชสับอีกคน
อ๋อ
อ่าแล้วทีนี้กำลังห่อไปแล้วก็เจอพวกแก๊งเขามั้งมาไล่กระทืบ
โอเคโอเค นั่นแหละ อันเนี้ย อันเนี้ยประเด็นใหญ่อันเนี้ย
เพราะว่าในส่วนของเรดบู เมื่อกี้เขาก็ได้เล่นไปแล้ว เพราะว่าไปไปไปสับ คนในแก๊งเขา
เนี่ยหกศูนย์ไปแล้วเนี่ยว่าไงหกศูนย์
ครับ
เอาผมเอาเขาออกสภา เนี่ย
อะไรครับ
เป็นประชาชนนะครับมาออกได้แล้วครับออกได้แล้ว
มาเอามาเอาอะไร เอาบอกว่าคุยคุยคุยธุระอยู่ครับ
คุยอะไรนานเกิน
มึงก็รอก่อนดิ
นานเกินไปครับนานเกินไป
ครับ
เขาคุยกับกูอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นเนี่ยว่าจะหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขอ
ลุงผมผมเข้า
ทางออกเนี่ย
ไปรับแป๊บนึง
ผมเข้าใจครับลุงแต่แต่
เออเป็นอะไรเนี่ย
ไม่นะที่เขาเล่าคือมันคนละเรื่องเลยอะ
ก็ลุงบอกไปแล้วเป็นอะไรใจเย็นใจเย็นอย่าร้อนน้องใจเย็นครับ
ครับน้องชายพี่ครับน้องชายพี่
ไม่แต่จริงๆตามหลักก็นั่นแหละครับมันมันมันแบบนี้มันเบรกหรือเปล่ามันเขามี story กับผมอยู่อะครับ
มันเบรกอะไรมันยังไม่ได้เบรกเลยมันแค่ถามทางออกเนี่ยมันจะออกแบบไหนได้
ไม่
อ๋อคือ
บ้างมันเบรกอะไรเล่า กูเอาช่วยมันหรือเปล่ายังไม่ได้ช่วยมันเลยไม่มีใครช่วยมันเลยแค่หาทางออกให้มันอยู่ตอนเนี้ยว่าจะออกยังไง
ว่าพี่แค่อธิบายกฎอธิบายอะไรต่างๆให้เขาฟังไงแค่นั้นเอง
นะครับพี่โนครับครับลุง
พี่ไม่ได้ไปมาเบรกหรืออะไรเลย
แต่ก็รอก่อนไปรอก่อนเดี๋ยวขอคุย
ไม่
เออขอขอคุยก่อนครับ
กันก่อน
เดี๋ยวตามออกไปแป๊บเดียวไม่นานใช้เวลาไม่นานหรอก
เอาผมห้านาทีฮะห้านาทีได้ไหมครับผมรีบอ่ะ
อ๋อผมผมผม
อ่ะได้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 
โอเคครับพี่โน
คุยธุระอยู่ครับ
ได้ครับห้านาทีนะพี่
เพราะว่ามันมีมาตรการอยู่ห้านาทีได้ครับเดี๋ยวเริ่มนับเลยครับ
ครับพี่ขอขอบมากครับ
ครับครับ
พวกนี้มันรู้กฎดีเว้ยกูจะบอกให้มันรู้กฎดี
ยี่สิบเจ็ด
ใช่ใช่
ว่ากูไม่
ครับครับ
ใช่
สามารถลงไปช่วยได้ พวกมันมึงเห็นว่ามันเลยมากล้าพูดแบบเนี้ย
อ่าครับครับลุงเข้าเข้าใจครับพี่เปาเลขอะไรอ่ะ
หนึ่งห้าสามเจ็ดครับทำไมครับน้อง
ฝากไว้ก่อน
ได้ฝากของมา
ผมให้พี่โชว์
เข้าไป โชว์เด็กกูมีไม้อยู่
แต่มันยิงพี่ไม่ได้ลุกแน่นอนบอกเลย
เอ้ยที่ยากันตันไม่มีมันกินไม่ได้เนาะ ฝากเงินกันแหละ
เอากันตันไหม
ที่มีแหละ
เสียดายเฮียไม่น่าออกแก๊งกูไปเลยนะไอสัตว์น่าจะอยู่ค้างสล็อตไปก่อนไอ้เฮียเสียดายจัด
เลขอะไร เอาเลขอะไร
ลุงเล่นจบแล้วเหรอ
ไม่ ไม่ต่อให้ค้างสล็อตน่ะมันก็ไม่ได้เล่นเพราะว่ามี story อยู่มันคงไม่ได้เจอกันหรอก
ตอนเลขอะไรน้อง
โอ้ถ้าอยู่กับลุงไม่มีคำพูดแบบนั้นเลยเลย หนึ่งสองแปดแปดครับ
ปกติปกติ
อืม
แต่หน้ามึงดูดึงดูดตีนจัดอะพี่ต๊อดเข้าเมืองมาไม่ถึงสิบนาทีอะ
เออไอ้เฮียมึงเข้าเมืองมาแป๊บเดียวนะมันดูดส้นตีนเกิน
ไม่ดูดอะไรไปดูดไอ้นี่อีกฮัลโหลครับ
ไม่แต่กูมองว่าไอ้เฮียลิกคงไม่ได้เหตุผลขนาดนั้นหรอกเอาจริงๆอ่ะ มัน
ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้นะแต่กูกูมองว่าไอ้เฮียลิกมันมันใจดีอยู่อ่ะ
ไม่รู้อะ
มันก็รู้จักมึงอ่ะมึงน่าจะคุยกับมันได้อ่ะกูว่า
ก็พี่ถึงเรียกมาเมื่อกี้คุยกันนึกว่าจะยุติกันได้นะ
โอ้มันมันอูมันเอาเยอะเกินเขาขอกระสุนสามร้อยแม็กอะมันผมมองแล้วมันมันมีมัน
โอ้โห
เยอะ
เป็นไปไม่ได้อะมันมันเวอร์อะ
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
แค่รถชนมันก็มันเจรจาได้ไหมล่ะตอสไม่งั้นก็จะโดนอันนี้นะมีเรื่องก็ไม่ไหวนะ มันจะกระทบงาน
มันบอกแล้วอะกระสุนสามร้อยแม็กอะคำเดิมอะ
ห่อสวนจังหวะที่มันอุ้ม
ลองกลุ่มใหญ่ช่วยเคส
สามร้อยแม็กอย่าง
เพื่อนเราเลยเพราะยังไง
เอ้ยมึง
เงี้ยมันมันเยอะมัน
มันก็ไม่ออกบ้านเว้ยร้อยเปอร์
มึงมึง reset ได้ยังถ้ามันไม่ออกบ้านมึงก็ไม่ต้องรอก่อนก็ได้มึง reset คนให้ให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
รอรอเพื่อนออกตู้อยู่ครับอีกสิบห้านาทีไม่เกินนี้ครับ
นาทีไง
โอเคโอเค กูคุยอยู่เนี่ยไอตอนมันกำลังโดนฮกซุนกระทืบอยู่นะ
โอโอเคครับ
เป็นกระสุนเนี่ย
ไอมันมี
อยากจบไหมล่ะอยาก
เด็ก เด็กมันมั้งไปชนกับไอตอนแล้วไอตอนมันก็เลยยิงออกมาเซซ้ำฆ่ามันแล้วมันก็จะตามกระทืบอยู่นะตอนเนี้ย
แล้วสมมุติมาอ่าพี่โนครับผมอยากถามว่าเวลาแบบ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ออกไงวะเนี่ย
เราถามเขาเลยตกลงกับเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบเรียกเวอร์เกินอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมครับที่เราแบบให้ไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมทางทีซีมันมันมันไปช่วยไกล่เกลี่ยอะไรไม่ได้เลยอะในส่วนของประชาชน
อืมสมมติว่าถ้าเป็นแบบ
มันเกินอำนาจพี่อะ
สมมติเฉยๆนะถ้าเรียกถ้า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 เรียกร้อยเอ็มอย่างเงี้ยผมก็ต้องหาร้อยเอ็มมาให้อย่างเงี้ยเพื่อจะจบไปเหรอ ไม่มีทางออกอย่างอื่นเหรอ
เราก็ไม่ต้อง คือประชาชนต้องบอกอย่างนี้ว่าประชาชนน่ะมึงอะสามารถหนีตอนไหนก็ได้เว้ยเขาไม่สามารถไล่กระทืบมึงได้ตลอดเวลา
ใช่ปลอมตัวอะไรอะได้หมดเลย
มึงปลอมตัวอะไรเขาก็ตามมึงไม่ได้แล้ว
เออว่ะเออมันก็ปกตินะก็ให้มันใ
แต่ตอน
ใช่ใช่ใช่
ครใครมันเข้าไม่ได้ผมผมผมคนเดียวด้วยอีกอย่างอ่ะเข้ามาเข้าเข้าเข้ามาเล่นอย่างอย่างน้อยกี่ชั่วโมงนะลุง
ใช่ อ่า น่าจะหก ชั่วโมงมั้งรู้สึก
หกชั่วโมงที่ที่อยู่ในเมืองถูกไหมครับ
ใช่ใช่ มันแค่อยู่ในเมืองอะ
เวเวลาไหนบ้างครับ
peak time peak time สามทุ่มถึงตีสองเนี่ยเที่ยงคืนก็ออกได้มั้งสามชั่วโมงสามชั่วโมงก็ออกได้แล้ว
สองทุ่มถึงตีสองประมาณเนี้ยแต่อยู่ในห้วงเวลาเนี้ยครับ
ใช่
อ๋อสามชั่วโมงโอเค
ใช่ ถ้าเขาหลุด
ไม่คุ้มว่ะไม่คุ้มว่ะตอส
ถ้าหลุดไปก็
มันมันมันถามว่าคุ้มไหมมันมันถ้าแบบว่าแก๊งเรามันไม่ได้ทำอะไรที่นู่นนะพี่เข้าใจ
น่าจะไม่เจอแล้ว
แต่ไม่แต่แต่แต่กูมองว่ากูมองว่ามันเอามึงสุดทางแน่ถ้าถ้ากูมองแล้วมันเอามึงสุดแน่ถ้าสมมติมึงไม่มาเนี่ยกูว่ามันแจ้งมึงแน่
ไหมก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยอย่าลืมประชาชนอาวุธหายนะ
มึงมีบัตรประกันมั้ยนะ
เออบัตรมีอยู่หกสิบใบอ่ะ
เออ
เก็บนะ เอา
อะไร
มัน
ไปเก็บเพียง
นะพี่
เก็บตรงไหนได้บ้างอ่ะ
แค่ใบเดียว
ไม่ไม่ไม่มันมันใส่ได้ในตัว
เพราะว่า
หายทีละใบ
เยอะเลยไม่ใช่หรอ
ไม่ของประชาชนมันอาวุธหายมันมันไม่เหมือนของแก๊งนะ
เอาอาวุธหายได้ไงพี่
เออ
ของประชาชนมีอาวุธหาย
ได้
ไม่แต่ว่าบัตรประกันมันมีอยู่ในตัวเยอะไม่ใช่หรอพี่
ทราบทราบแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมติเออไปแล้วมันจะหายตามหรือเปล่ามันจะเหมือนกับของทางส่วนของแก๊งหรือเปล่าเนี่ยแหละ
น่าก็คงเหมือนกันสิ
อืมอืม
หายทีละใบ
มันหายทีละใบ
ปกติ
สรุปหายหายทีละใบถูกไหมครับ
ใช่น่าจะหายทีละใบมันต้องเหมือนกันทุกอย่างดิ
ตอนชัวร์ไหมเนี่ยพี่โนผมมีอยู่หกสิบใบในในเมืองในตัวเนี่ย
แต่กูไม่แน่ใจว่านั่นกูถามคนในแก๊ง
อืม
เฮ้ยกูถามหน่อยดิประชาชนเนี่ยมันมันถือบัตรประกันได้ได้เยอะปะ
คนเหมือนแก๊งเลยพี่
เหมือนกันครับถือถือบัตรประกันได้ปกตินะครับ
เหมือนเหมือนมันเหมือนกันปกติปกติมันมาตามแล้ว
ร้อยใบอะพี่
โอเคตอนมัน
หรอครับพี่โนครับห้าห้านาทีแล้วครับพี่
เลยเลยเวลา ครับครับครับทราบแล้วครับแจ้งแล้วครับ
สิบสาม
โอเคโอเคครับโอเคครับ
ครับออกออกแล้วครับออกด้วยครับ
ซื้อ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 อันนี้ดีกว่า
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นั่นไงเหลี่ยมอยู่อีกแล้ว สุดยอดเลยเออออกออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วไปเร็วเร็วเร็ว
อะไรครับพี่พี่โนมีมีสบู่ขายไหมครับฮัลโหลครับลุงมีสบู่
มีครับกระดาษกลางครับ อยู่กระดาษกลางไปซื้อเลยครับ
ลุงลุงขอซื้อสบู่หน่อยได้ไหมครับ
สบู่ไม่มีว่ะ
อ่า
เฮ้ยพี่โนมีกาแฟป่ะพี่ขอกาแฟหน่อยดิ
กาแฟไม่มีเลยอะร้าน
มีกาแฟบ้างอะ
ไม่ค่อยเปิดอ่ะ
พี่โนพี่โนครับเขาเหลี่ยมจังไปอาบน้ำ
หนึ่งสามห้าสี่
ก็เฝ้าเลยสิอาบเสร็จก็ออกไง
ว่าไงแป๊บ
เหมือนถามมาใหม่เพื่อนบอกว่าประชาชนอาวุธหายได้มั้งครับ ถือแบบแก๊งไม่ได้มั้ง
เอาใช่หรอ
ที่มีเพื่อนใช่ครับเหมือนประชาชนหายได้มั้งครับถ้าโดน
โอ้โห
ถือบัตรได้ทีละใบมั้งครับ เพื่อนบอกมา
เอาดี
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าถือแบบแก๊งไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำมันไม่มี มีแต่น้ำมัน เหี้ยเก็บรถปุ๊บน้ำมันหมดปั๊บเลยสัตว์ ทันไหมเนี่ย โหไอ้เหี้ยไม่ถึง เฮ้ยคุณหมอชนตูดรถผมหน่อยดิชนตูดรถผมหน่อยดิไปเติมน้ำมัน ชนตูดหน่อยชนชนชนตูดหน่อยชนตูดหน่อย ใกล้ถึงนะปั๊มหน้า โอ้เหี้ยรถกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ขอบคุณครับ อยากไปช่วยอยู่นะแต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ว่ะ กด ที ซี มันรัดแน่นจัดเลย สร้างครอบครัวมันก็ได้แค่แปดคนเว้ยสุดท้ายมึงก็โดนกระทืบ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรอยู่ดีแก๊งมันมีสี่สิบคนครอบครัวมันได้แปดคนมึงจะเอาอะไรไปสู้เขาอะ ครอบครัว สี่สิบต่อแปดเนี่ยนะ